สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับมีสินค้ามารีวิวกันอีกแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นชุดกรองน้ำ6ขั้นตอนนะครับชุดกรองน้ำ6ขั้นตอนได้รับมาตรฐาน International ด้วยนะครับ NF International นะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น DTMN06 นะครับตัวนี้นะครับกรองน้ำ6ขั้นตอนกรองน้ำดื่มนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาติดตั้งกันนะครับมาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมข้างในมีอะไรบ้างการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะโอเคไหมนะครับคุณผู้ชมบอกก่อนเลยว่าราคาแค่ หลักร้อยราคาแค่หลักร้อยนะครับคุณผู้ชมราคาแค่หลักร้อยก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะมาแกะดูกันนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ไปประกอบติดตั้งกันนะครับคุณผู้ชม ในกล่องนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสายน้ำนะครับสายน้ำดีนะครับตัวนี้นะครับสายน้ำดี ตัวนี้จะเป็น ตัวถอดไส้กรองนะครับถอดไส้กรอง ตัวนี้จะเป็น ชุดกรอง6ขั้นตอนนะครับก็จะมีไส้กรอง PP C PP PP นะครับมันจะเป็นกรองหยาบนะครับกรองผ้าฝ้ายนะครับจะเป็นกรองหยาบนะครับตัวนี้นะครับอายุการใช้งานนะครับ 3-6 เดือนนะครับขึ้นอยู่กับสภาพน้ำนะครับ ส่วน C นะครับจะเป็นตัวกรองอนุภาคคาร์บอนนะครับตัวนี้นะครับจะกำจัดนะครับสารแปลกปลอมในน้ำนะครับตัวนี้นะครับอายุการใช้งานนะครับของไส้กรองนะครับ 6-8 เดือนนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น PP อีกตัวหนึ่งนะครับกรองอนุภาคขนาดใหญ่นะครับตัวแรกกับตัวที่3นะครับจะเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับด้านบนนะครับจะเป็น UF นะครับ UF นะครับจะ เป็นแผ่นกรองนะครับ เป็นแผ่นกรอง membrane นะครับแผ่นกรอง membrane นะครับตัวนี้นะครับ จะกรองสารตกค้างนะครับ ที่อยู่ในน้ำนะครับรักษาแร่ธาตุของน้ำเอาไว้นะครับตัวนี้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับด้านบนนะครับจะเป็น T33 T33 นะครับจะเป็นแผ่นกรองคาร์บอนนะครับแผ่นกรองคาร์บอนด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับขจัดคลอรีนและสีต่างๆนะครับอย่างล้ำลึกนะครับคุณผู้ชม ส่วนตัวด้านในนะครับจะเป็น RE นะครับจะเป็นไส้กรอง แบบนิ่มนะครับไส้กรองแบบนิ่มดูดซับ กลิ่นนะครับแล้วก็ คงรักษาแร่ธาตุของน้ำเอาไว้นะครับตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมคร่าวๆประมาณนี้นะครับ6ขั้นตอนนะครับในการกรองน้ำนะครับ ท่อนี้จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับเดนน้ำทิ้งนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นท่อน้ำเข้านะครับน้ำเข้าจะเขียนอยู่นะครับว่าน้ำเข้าเป็นภาษาไทยนะครับคุณผู้ชม ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับท่อนี้นะครับจะเป็นท่อ น้ำดีนะครับก็คือไปยังน้ำดื่มนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับ คร่าวๆนะครับในส่วนของตัวกรองนะครับก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆในส่วนของตัวกรองก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับจะมีจุดยึดนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดยึดนะครับใช้ฟุกนะครับเจาะผนังนะครับทำการแขวนนะครับตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูในกล่องนะครับว่าจะมีอะไรอีกนะครับ มีคู่มือการติดตั้งมาให้นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้จะเป็นคู่มือการติดตั้ง ขั้นตอนการประกอบนะครับการไหลของน้ำแรงดันน้ำนะครับจะต้องอยู่ที่ 0.1 ถึง 0.3 MPa นะครับ ความแม่นยำในการกรองนะครับก็คือ 0.01 ไมครอนนะครับก็คือเล็กมากนั่นเองนะครับ มีวิธีการประกอบนะครับน้ำเข้าตรงไหนนะครับออกตรงไหนนะครับตามคู่มือนะครับคู่มือเป็นภาษาไทยติดตั้งง่ายใช้งานได้ไม่ยากนะครับคุณผู้ชมไม่ยากนะครับ มี แผ่นทดสอบนะครับ เกี่ยวกับประสิทธิภาพน้ำมาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับคู่มือคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เป็นภาษาไทย ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นชุดยึด ก๊อกนะครับแล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแปลงนะครับจาก ก๊อกน้ำธรรมดานะครับให้เป็นเพิ่มเป็นตัวแปลงมานะครับสำหรับใส่กับ สายยางนะครับสายยางที่เขาให้มานะครับจะมีตัวต่อสายยางนะครับ แล้วก็มีฟุกต่างๆมาให้นะครับสกรูมาให้นะครับมีเทปพันเกลียวมาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมอุปกรณ์มาครบเลยนะครับอุปกรณ์มาครบเลย ในส่วนของตัวกล่องนะครับน่าจะเป็นก๊อกน้ำนะครับน่าจะเป็นก๊อกน้ำ ตัวนี้เป็นก๊อกน้ำ ที่ออกไปยังน้ำดื่มนะครับ มี เป็นยึดมาให้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวจะไปประกอบติดตั้งนะครับคุณผู้ชม
ทำการถอดก๊อกน้ำอันเก่าออก ใช้เทปพันเกลียวต่อกับข้อต่อ ที่แถมมาให้ เสร็จแล้วให้นำข้อต่อแปลงใส่เข้า ตรงตำแหน่งก๊อกที่ถอดออก ทำการบิดให้แน่นพอดี หลังจากนั้นนำเทปพันเกลียวมาพันก๊อกน้ำที่ถอดออก หลังจากนั้นให้นำก๊อกน้ำมาใส่ ตรงข้อต่อแปลงได้เลย หมุนให้แน่นพอดี แน่นแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นทำการวัดระยะ เพื่อที่จะ ทำการแขวนเครื่องกรองน้ำ วัดระยะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นให้นำสว่านกระแทกมาเจาะตรงรูที่มาร์กไว้2รูให้เรียบร้อย เจาะเสร็จแล้วจะได้รูประมาณนี้ ทำการใส่ฟุก ทั้งสองด้าน นำค้อนตอกเบาๆ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จในการเจาะติดตั้ง แขวนเครื่อง ต่อไปทำการ ใส่สกรู เพื่อทำการแขวนเครื่อง ใส่สกรูแล้วได้ประมาณนี้นำเครื่องกรองมาแขวนได้เลย แขวนแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชม ตรงสวยงามดี หลังจากนั้น จะทำการยึด แป้นก๊อกน้ำ เข้ากับผนัง ทำการมาร์กรูที่จะเจาะ ตัวยึดก๊อกให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ใช้สว่านเจาะตรงที่มาร์กไว้3รูให้เรียบร้อย หลังจากนั้นใส่ฟุกให้เรียบร้อย เสร็จแล้วให้ทำการยึดแป้นก๊อกน้ำ ยึดเสร็จเรียบร้อยแล้วทำการใส่ก๊อกน้ำเข้าไปได้เลย ตรงก๊อก ที่ต่อน้ำเข้าให้นำสายยางที่แถมมาให้เสียบเข้าไปได้เลยแล้วใช้ ตัวล็อกที่แถมมาให้หลังจากนั้นให้นำมาเสียบกับ ท่อตรงช่องน้ำเข้าได้เลย ประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นท่อสำหรับน้ำดื่ม น้ำที่ออกจาก เครื่องกรองแล้วให้ทำการเสียบกับข้อต่อแบบนี้ได้เลย นำไปต่อกับ ก๊อกฝั่งที่เป็นน้ำออก อีกฝั่งนำมาต่อกับเครื่องกรองที่เขียนว่าน้ำดี หลังจากนั้นให้เปิดน้ำทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีตามคู่มือบอก ผมจะเปิดใส่กะละมังอันนี้ เปิดทิ้งไว้จนครบ 15 นาทีหรือน้ำหายขุ่น
ครับคุณผู้ชมมาสรุปกันนิดนึงนะครับหลังจากติดตั้งไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับให้ทำการเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับ15 นาทีนะครับเพื่อให้สารกรองนะครับปรับเข้าที่นะครับ15 นาทีนะครับจากน้ำที่ขุ่นนะครับก็จะกลายเป็นน้ำใสนะครับคุณผู้ชมรสชาติละมุนนะครับรสชาติละมุนนะครับคุณผู้ชมการต่อนะครับการติดตั้งนะครับก็ดังวิดีโอนะครับที่ได้ถ่ายทำไว้ให้ได้รับชมนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยนะครับคุณผู้ชมอันนี้นะครับก็ทำการเปิดนะครับใส่แกลลอนนะครับ20 ลิตรเอาไว้นะครับไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือน้ำนะครับที่ได้มาจากเครื่องกรองนะครับความใสก็ประมาณนี้เลยนะครับรสชาติดีนะครับรสชาติดีนะครับคุณผู้ชมละมุนเลยนะครับนี่ครับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดสินค้าไว้นะครับตรงใต้คลิปวิดีโอไปกดดูกดซื้อกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมราคาย่อมเยานะครับราคาย่อมเยา นะครับคุณผู้ชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรนะครับในการติดตั้งสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับก็เป็นการรีวิวการใช้งานการติดตั้งนะครับแบบคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ